บอกก่อนว่าจะให้เอา feel ไหน จะเอาแค่ feel แฟนหรือ feel เมีย
มาหนักๆนี่ฟิวเมียไปเลย
จัด feel เมียเลยลูก
จัดมา
ใครเขาจะเอามึงอยู่ฮะ เวลามึงเมา มึงก็ชอบแก้ผ้าเดินออกไปนอกบ้าน มึงใช้อะไรคิดเนี่ยกูถามจริงฮะ ผู้ชายอย่างมึงอะต้องเจออย่างกู ไอ้เหี้ย
อุ้ย
แล้วล่าสุดอะไร ร้านคุณตีใช่ไหมพัทยาเนี่ย มึงรู้บ้างไหมว่าทีมงานมึงเนี่ยเขาไม่อยากไปกินกับมึงแล้ว มึงสังเกตคนรอบข้างบ้างไหมไอ้
เฮียมันรู้เรื่องคุณสีได้ไงวะ
เหลวจัดเลยนะเดี๋ยวนี้ทำงงทำงานแล้วเวลามึงมาสายมึงเลิกโทรหาพี่แจงได้แล้วค่ะ มึงเลิกอ้างเมียเหอะ
คัดเลยดีกว่าผมว่าได้
คัดอะไรมึงฟังค่ะ มึงต้องฟังให้จบค่ะ ไม่ต้องคัดค่ะ ไม่ต้องมาพูดดีกับกูค่ะ
คัดได้แล้วลูกเสร็จแล้วได้
ไม่ค่ะยังไม่เสร็จค่ะ ชีวิตมึงคิดจะปรับนิสัยบ้างไหมฮะ โอ้โห
พี่เขาทยอยปรับแล้วกัน
เนี่ยผู้หญิงสามคนเนี่ยเขาพ่อแม่อุตส่าห์ให้มึงมาเลือกหนังหน้าอย่างมึงมีให้เลือกก็ดีแค่ไหนแล้วฮะพิจารณาตัวเองบ้างนิสัยก็ใช่ว่าจะดีหน้ามึงก็ไม่ดีโอ้โห
หนังหน้าหนังก็ใช้กับตีนนะลูก
อ๋อ
ภาษาเขา
ไม่มึงไม่ต้องมาอำหาอะไรวะมึงฟังมึงฟังแล้วมึงเข้าสมองมึงบ้างไหมกูถามจริงยังไง
คัดเลยพี่ต้อย
ไม่ต้องคัดค่ะมึงหยุดมึงหยุดเลย มึงทำอะไรมึงนึกถึงถึงพี่แจงบ้างไหมเนี่ยฮะกูถามจริง
แจง
มึงไม่ต้องอ้างเมียมึงไม่ต้องมาอ้อนวอนเมียมึงเลยฮะเวลาเมาเนี่ยชอบเพ้อชอบโพสคลิปเหี้ยอะไร คนอื่นเขาก็ดูไม่ดีมึงไม่เคยระวังเลย มึงนึกถึงไหมถ้าลูกมึงโตเนี่ยมาย้อนดูคลิปตอนมึงเมามึงมึงคิดไงฮะกูถามจริง